สบายดีพี่น้องครับ สบายดีแม่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำอะไรกินครับ
ทอดปลาแดก
<laughs> ทอดปลาแดก
อาหารแลงบ่มีแนวกิน กลับมาก็บ่มีแนวกินพี่น้อง
โอ้ย อันใด
ฝนตกแท้ตกว่า มันจอดตลาดบ่ได้
มันไปไสยาก ตัวข้อยก็ว่าสุดยอดแล้วล่ะปลาแดกเจ้า
ข้อยก็เลยสิทอดปลาแดกกินกับข้าว หน่อไม้ต้ม
หน่อไม้ต้มเพิ่น
ไม้ต้มตั้งแต่มื้อนั้นก็ได้นะ
ไม้เพิ่นไว้เฮ็ดอิหยังล่ะ ข้อยก็ลืมเลย เฮ็ดหยังก่อน
ไม้ส้ม
เออ เฮ็ดหน่อไม้ส้ม
แช่น้ำไว้
ที่เฮ็ดไว้พี่น้อง ตอนคลิปเพิ่นยำข้อยก็ถ่ายไว้ในช่องบ่าวเพชรน่ะ เพิ่นยำไปนำ เพิ่นก็คุยไปนำ
มา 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 พี่น้อง อาหารพื้นบ้านข้อยมาแล้ว ทอดปลาแดกข้อย แค่นี้เรากินของมึง กะสบายดี แซ่บขนาด
สีสันเป็นตาแซ่บเลยแม่
มะนาว ลืมเอาหัวหอมแดงมากิน เหม็นขับบัดถีบเว้ย ฝนตก จอดตลาดบ่ได้ เขามีลวกผัก หนึ่งผัก ตอนปลาแดกเอาไปล้าง ล้างแล้วก็มาหมักกระเทียม ทากระเทียม แป้งนัวทา เอาไปทอดใส่น้ำมันจักหน่อย ผักกาดน้อย ข้อยอยากกินกับลาบปลาเลยเนาะ ลาบปลาตอง มื้ออื่นซื้อปลามาลาบบ่วะ ไปเฮ็ดคลิปข้างนอกอะมันก็งามอยู่ วิวทิวทัศน์ แต่มันก็บ่สะดวกสบายในการเฮาเฮ็ดคลิปพี่น้อง เพราะว่าหยัง จักหน่อยก็ลม จักหน่อยก็ฝน จักหน่อยก็แดด ลมก็บ่สามารถที่จะก่อไฟได้
แล้วมันนั่งได้ยังสวยเนาะ เห็นอันนั้นเห็นอันนี้
แซ่บเด้อ ลูกข้อยบ่ตื่นเลย
อันไหนครับแม่
หน้าบ่ตื่นเลยบ่
เออ นอน นอนได้ไหม
ออกไปซื้อไข่มาไว้ให้ลูกหน่อยเด้อ มื้ออื่นมันก็ตื่นมาว่าอยากกินข้าวแล้วค่ะ ซื้อร้านค้าใกล้ๆ นี่
ภาพมันเปิดไฟได้มันก็แจ่มดี
อันเผ็ดแบบนี้กินกับแซ่บ
โอ้ น่ากินแล้วใช่ไหม
จ้ำปลาแดก เนาะ กินให้คนดูถูก
ข้อยก็สิแล้วเนาะมื้อนี้
ให้คนมันมักดูถูก ข้อยกินให้มันเบิ่งบัด ให้มันฮู้ว่าบ่มีกินอีหลีนี่ ก็คือบ่มีอีหลีมื้อนี้ค่ะ วันนี้กับบ่มีกินพี่น้องค่ะ
จ้ำแห้งเดี๋ยวมันยังติดเขา เขาก็เงียใส่หาง เอาถั่วเดี๋ยวมันจะให้เขาเอาออกก่อนพี่น้อง
จ้ำน้อยเดียวก็พอแล้ว บ่ต้องมาเนียนใส่ปานนี้ดอก
มันบ่ติดซีนมันนะ
นี่แหละคือคนบ่มีกินพี่น้อง กินปลาแดกของแท้ ไม่ต้องสร้างภาพ ไม่มีก็คือไม่มี มีก็คือมี
ตอนนี้มันก็บ่ได้ขึ้นเกินไปแล้ว
มันจะขึ้นยังนำมันพอ
แซ่บ
มันบ่แม่นผักกาดหิน ผักกาดน้อย ผักกวางตุ้งนี่ค่ะ
ว่าวันวันมื้อนึง
ผักกาดหินน่ะมันเหม็น มันหึ่นๆ มันผักกาดกวางตุ้งค่ะ มันหวาน ผักกาดหินใบมันสิกูดๆ ถ้ากินกับลาบปลาแซ่บขนาดนั้น เผาหมากลิ้นไหม้เนาะพี่น้อง ก็เราอยากกินก้อยหมากลิ้นไหม้เนี่ย ก้อยใส่หนัง
หมากลิ้นไหม้ว่าแต่ดอกมัน
ใส่หนังงัว
ยอดมันก็แซ่บ
ใส่งัวเผา เดี๋ยวเมือลาวก็สิซื้อมาเฮ็ดกิน สิมาหาแม่มอนแล้วพี่น้องเอ้ย มาเล่นนำแม่ มาเล่นนำแม่ค่ะ ว่าเถอะ บ่มีสิแดกก็กลับไปหาพ่อหาแม่ เขาแย่งว่าสู เวลาสูไปหาพ่อหาแม่ สูก็บ่มีสิแดกคือกัน กูสิเว้าใส่สูคืน
เฮาไปเฮาก็บ่ได้รบกวนเพิ่นดอก
รบกวนโพด
ก็รบกวนเอาไปเล่นนำกันนี่แหละ หาแม่เนาะ
ของแซ่บมันกินข้าวหลายๆ เว้ย
<laughs> เขามันมักได้หมดเลย เขามันกินแล้วเด้ เดี๋ยวพากินจังซี่
มีคนว่าให้ข่อยเห็น เขาว่านะ
เจ้าก็เป็นที่มาแต่ใดแต่อยู่ไป
เห็นแล้วมันคันหูคันตา
เอาสร้างเขาเลยมั้ง ข้างได้แม่เลย
ก็ข่อยเคยกินแบบนี้พี่น้องก็จักสิว่านั่นแหละ
ล้างมือก่อน
เอากก้างและปลาแดก ต้องจ้ำ จ้ำอย่าให้มันติดก้าง กินกับข้าววันนี้น้ำตาจะไหล คางคกนาลายไม่เคยกินแบบนี้ ส่วนมาก ส่วนมากคางคกนาลายกินอาหารค่าเป็นหมื่น
ญาติพี่น้องไปหากัน เพื่อนฝูงไปหากัน มีปลาแดกแซ่บบ้านมึงเอามาฝากหน่อยเด้อ เอาปลาแดกนี่ไปฝากกัน คือเอาบ้านเฮา ย่าเอาปลาแดกมาฝากแซ่บแซ่บให้นี่รู้ตัว บ้านเฮามันดีใจที่เอาปลาแดกไปฝากกัน
พ่อก็อยากได้แต่ปลาแดกของฝาก อย่างอื่นพ่อบ่อยากได้ดอก
ปลาแดกผู้เพิ่นเฮ็ดสมัยนี้มันจะเป็นปีมันยังกินได้ ปลาแดกของแท้โบราณสมัยตะกี้นะ เขาเจ้าเฮ็ดไว้ในไหเป็น 4-5 ปีอยู่ เป็น 10 ปีก็มี แล้วเราไม่กินนะ ตั้งที่ได้ต้องเป็นปีมาแล้ว แล้วน้ำขึ้นน้ำหยังในไฮ่นาเพิ่นก็ต้มเอาปลา คนสมัยตะกี้ ปลาไม้หลายเพิ่นก็เอามาเฮ็ดปลาแดกไว้
ปลาตอนเนาะ
เดือนเป็น 10 ไห เวลาพี่น้องไปเยี่ยมยามกันก็ใช้รถไปรถไถนาไปนำ
หาซื้อปลามาลาบ
ขี่รถไถนาไปหากันเนาะ คนสมัยตะกี้ เอานี่ปลาแดกนะ เขาเฮ็ดได้ปีหนึ่งเนาะ แซ่บจัง ดีใจเราได้ปลาแดกมาส่งกันเนาะ โอเคนะแม่เนาะ
สวัสดีค่ะ